ก็ได้มาตอนไหนก็อันนี้ตอนนั้น
เออ
เลื่อน
เจ
เลื่อนปรับเกมัวเลื่อนเลื่อนวะยังรถแห่ได้
เออ เวียมบานนู่นเหรอ
แต่
หารถแห่ทางนี้
กันเยอะหนูนางเยอะไม่นี่มันเคยทาเดียว
กีตะปเรา
อืม
เขานี่ไม่ถูกเพราะว่ากีแวะไป
ไปโจ โยรถ
นะ
ไหว้สองวัด
แห่มัวอยู่หน้าเธอไอ้ท่า
อืม
ว่างี้ก็
เออ
เวียก็เต็มมันจ้า
อืม
จ้าไปทีแบบยืนรีบกีกับบ้านใช่นะก็คือแบบ อันกี้กินใหญ่ให้มันลูกตา
อืม
เคยทา
ก็เลยตัก
มันต้องเธออย่างน่ะ
มีที่คนแก่ๆมา
เรา
อ๋อก็ไม่เป็นไรเราก็
แห่ที่เดิมปากกา
มาแล้วก็เล่นแต่เราแหละ
ได้งั้นก็ได้
อ่า
ได้ปัน
แต่บอกว่าก็บอ
แต่เรา แต่อยากให้
แต่
กว่า
มันสนุกเนาะ
เนี่ยมัวเนี่ยบ่ถ้ามัวนี่ก็หุบายหุบตึกก็รับเตี้ยวนี่บัดนี่
กีหนึ่งกีหนึ่งปรับยังเจ
เออ
กีทายยังเจบอกถ้ากีหนึ่งมัวปุ๊บ พวกเองก็เล่นไปสักชั่วโมง2 ชั่วโมงฉันถึงนี้แล้วตรงนี้ตรงนี้แล้วเราก็ ต้อนรับเขาตรงนั้นเขาว่างี้ก็ประมาณ5 โมง6 โมงเนี่ยประมาณนี้นะลูกตา
เออนี่แหละ
อืม 5 โมง6 โมงเขามาถึง
เออ
นะ
แต่รถแห่นะรถแห่นะใหญ่
แต่บากิลีเฮยที่ต้องรับตั้งแต่เขาเล่นไหน
ใหญ่พังกีใช่ แต่ใหญ่ใหญ่นังกีเฮ้ยรถแห่
เออ เนี่ยโอยรอโอยกีรอนอจำลีมุมงลี30
จ้า
นาทีเอาสมมติว่าเหลือ20 นาทีเขาก็เล่นให้จบก็จบ
ใช่รถแห่นะยายพังกีเฮ
สาม สามชั่ว้โมง
ยเราร่นเขาก็ได้
อืม
ชั่วโมงละพัน
จำกี้เจ้นะร่นจำกี้เจ้
อืม
ใช่
นะบอกว่าเออมันก็แบบ5 โมงอย่างเงี้ย อ่ะ5 โมง 6 โมงก็บาน
รถ รถแห่เราไปหาเขานัดเขากี่โมงอ่ะ
นัดเขาได้
นี่แหละเรานี่เคยทาเต
ไม่สิไปหาเขาแล้วเรานัดเขามากี่โมง
อ๋อเดี๋ยวก็ยังดิไปทานยายพังกีบานเอง
3 โมงนี่ ช่วง3 โมง
อืม
ยายพังกีบานเองบอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่ได้รีบ
อืม
รถกินมันรีบเต
เวลา เล่นเวลาตอนไหนก็ได้
เป็นแท่นนี่มวยมูลเงย
อ๋ อ
เออ
พลังแย่นะเรา
ตอน4-5 โมงเย็น6 โมงเย็นก็ได้เขาว่างี้
ใช่ได้ได้ได้อันนั้น
ก็คุยกันแล้วก็ว่างี้
รถแห่ เออ
แต่เราก็แต่บ้านเราอ่ะก็เหมือนกับว่าเออเราอยากเล่นสัก2 ชั่วโมงเงี้ย2 ชั่วโมงปุ๊บเหมือนกับอีกชั่วโมงหนึ่งเข้ามาถึงเราก็ อันนี้มาเลยเล่นมาเลย
ในอาสรกแสรยึงครับเพื่ออยู่รถแห่เพื่อไอเป็นกำลังใจของคณะกฐิน <laughs> อย่างที่เวีย มวลเงยแจ้น่ะเราเคยนะเวีย
เออเป็นกำลังใจมันจะ สนุกสนาน
สนุกสนานเพื่อโอยกีปลื้มใจแจ้นะถ้าสนุกแสรยึงรวม
สนุกสนานที่ เออ เพื่อหาความสนุกสนานให้เขา
พลังสามัคคีไอ้แจ้
ได้ปลื้มใจได้ฟ้อนได้รำด้วย
นะที่
เออเด็ก
เขามา
มันมัว
วัยรุ่น
ไม่ทันก็
ตามมันก็
มันชอบไงเด็กวัย
ทำไงได้
ไม่เป็นไร
รุ่นถ้าเอ๊ะทำไม
และคนแก่
ปัญหา
สเปราะยึงมันก็
เนาะ เอาตามคนหนุ่มๆไม่ได้หรอกคนแก่
คนแห่ทำไมไม่มีรถแห่เหมือนกับแบบบ้าน
เออ อืม
อืมอืม
อื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ได้
วัยรุ่นก็เลยจัดไปก็คือเขาไม่ได้เอาเงินในกองกลางในกฐินเราหรอก
นี่บรัวจรุกมันนิดน้อยนาที่เบลน
อืม
ก็คือเขาเอาเงินของเขาเองนะ
อ๋อนี่ก็เก็บ
ช่วยกัน5
กัน
บาท10 บาทเนี่ยนะ
อ่าพวกเยาวชนพวก
เออ
นางรำทั้งหลายเขาเก็บกันเองเขาอยากเต้นอยากรำเขา
เออ แต่เหมือนพวกเราอยากบูริจาคก็
ผ้ช่วยคนละพันผู้ช่วยคนละพัน
500 1,000 20 บาท 30 บาทนี่ก็ได
ตาม้กำลังศรัทธา
ตามศรัทธาถ้าเหลือก็
แม่ไอโจแม่ไอโจก็1,000แล้ว <laughs> เนาะแม่ไอโจเนาะ
แม่ชูรำกว่า
<laughs> รับรำเอง แต่ไม่รับเงิน รับรำเอง
รับรำเดี๋ยวมารับเงิน รับบริจาค รับบริจาค
เออ
อ่ะแค่นี้ก่อนเนาะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนสบายด
ก็ตาจองนี่ตารถ ถ้าอยู่รถตรับถ้าจองสนับสนุนได้สรุปเลยคุณเองที่ก็จะ
ี
ทำสรูล
มันตรูดีโอ้
มันสรวล
เลยนะ
แล้วใจ
ก็ตาม ศรัทธาวะ
มันสรวลมันสรวล
ประกาศเผยน้ำบานมันก็บานก็
โอ้โหโห